หนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับรายการ Autocar Magazine On Air สนับสนุนข้อมูลโดย Autocar นิตยสารรถยนต์ฉบับแรกของโลกจากประเทศอังกฤษ พิมพ์จำหน่ายครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ดำเนินรายการโดยพัฒนเดช อาสาสรรพกิจและทีมงานคุณภาพครบถ้วน
วันนี้วันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันใน ฤดูร้อนนะครับของประเทศไทยเพราะว่าพฤษภาคม แต่ว่าพอถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก สิบเจ็ด พฤษภาคมของปีก็จะเป็นวันเปิดเทอม เปิดเทอมแรกของปีการศึกษา ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครกำหนดเอาไว้อย่างนั้นนะครับว่าต้องเป็น สิบเจ็ด พฤษภาคม สิบเจ็ด พฤษภาคมปีนี้ตรงกับวันวิสาขบูชา ก็คงเลื่อนไปเปิด สิบแปด พฤษภาคม ก็ ถ้าเป็น โลกในยุคที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ พอย่างเข้าสัปดาห์ที่สองปลายสัปดาห์แรกคือพอเข้าต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ย จิตใจชักจะไม่เป็นสุขแล้วล่ะสำหรับเด็กนักเรียนโดยเฉพาะยิ่งนักเรียน เล็กๆแล้วก็นักเรียน ต่างจังหวัดบ้านนอกแบบผมนี่ต้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพ แล้วก็เรียนในแบบ นักเรียนประจำ ที่เขาเรียกว่านักเรียนกินนอน ผมเป็นเด็กจากบ้านนอกพอได้ข่าวว่าเขาจะส่งมาเรียนกินนอน ก็เออ ถ้าจะดีเหมือนกันกินแล้วก็นอนแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ กว่าจะรู้ว่าคำว่านักเรียนกินนอนกินนอนนะหมายถึง กินนอนเรียนเล่นอยู่ในโรงเรียนตลอดทั้งเทอม สิบเจ็ด พฤษภาคมกว่าจะปิดเทอมแรกก็ ประมาณสิงหาคม กลับไปบ้านปิดเทอมสิบห้าวัน เดินทางกลับบ้านนอกสองวันมาจากบ้านนอกอีกสองวันก็เหลือปิดเทอมสิบวัน แล้วก็มาเรียนเทอมสองอีกสองเดือนครึ่ง ก็ประมาณพฤศจิกายน กลับไปบ้านปิดเทอมอีกสิบห้าวัน เหมือนกัน ไปไปมามาหรือเวลาพักอยู่ที่บ้านสิบวัน แล้วก็กลับมาเรียนเทอมสุดท้าย เทอมสุดท้ายมีการสอบไล่ ถ้าชั้นปกติธรรมดาทั่วไป ก็ปลายปลายกุมภาก็ปิดแล้ว ถ้าชั้นประโยค ประถมเจ็ด มัธยมศึกษาปีที่สาม พวกนี้ก็ ประมาณ ต้นมีนาหรือกลางมีนาถึงจะปิดเทอม เพราะว่าชั้นประโยคต้องรอข้อสอบรวมกัน ทั้งประเทศ ปิดเทอมใหญ่ก็ ว่ากันตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาสองเดือนสองเดือนสองเดือนเสร็จ ก็เป็นเดือนที่คลึกครื้น แต่พอจะถึงพฤษภาจะเปิดเทอมใหม่เนี่ยเป็นวันช่วงวันเวลาแห่งความเศร้าสลด เพราะว่าคลึกครื้นมาสองเดือนเนี่ยตื่นสายได้เล่นวิ่งเล่นกับเพื่อนได้ไปช้อนปลากัด ช้อนปลากัดขุดดินเหนียวปั้นเป็นลูกหนังกระติกเล่น โยนยาง ยิงนก ตกปลา สารพัดสารพันความสุข เนี่ย พ่อแม่มีตังหน่อยก็ได้ไปพักร้อนหัวหินชะอำ บางคนได้ไปเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่สมัยก่อนไม่ได้ไปง่ายๆแบบนี้โอ้โหคุณเอ้ยก็จะได้ไปก็ถือว่าอาราอารามมาลังมาเลือง ไม่เหมือนสมัยนี้สงกรานต์เชียงใหม่เจอแต่คนกรุงเทพครึบหมด สมัยก่อนรถส่วนตัวไม่มีใครเอาไปเชียงใหม่หรอกวิ่งก็ยากทางก็ยาก ทางสวนทางกันออกจากกรุงเทพใช้ถนนพหลโยธินอย่างเดียว รถโดยสาร ถ้าเป็นรถยนต์ก็ออกจากตลาดหมอชิดตลาดหมอชิดก็อยู่ ตรง ตรงติดกับรั้ว โรงเรียนอะไรเทคโนโลยีเปรมฤทัยช่างกลเปรมฤทัย อยู่ตรงนั้นศาลเจ้าบุญถกงมา วิ่งไป ผ่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นทางแคบๆสองข้างทางเป็นต้นกัมปู ผ่านตลาดสะพานใหม่แค่นั้นก็บ้านนอกละ สะพานใหม่เป็นสะพานเหล็กโค้งๆวิ่งไปถึงรังสิต ไปวังน้อย ไปวังน้อยหินกองหนองแคทางนู้น เข้าสระบุรี ไปลพบุรีไปโคกสำโรงไป หนองม่วงชอนสรเดชตากฟ้าตาคลี เข้าชัยนาทวนออกอุทัยธานีไปนครสวรรค์ไปกำแพงเพชร ไปตากไปเถินแล้วก็ไปลี้ไม่ได้ไปลำปางนะไปลี้จากเถินไปลี้ ลี้แล้วก็ไปป่าซาง เออลี้แล้วก็ไปป่าซางบ้านโฮ่งลำพูนทางโน้นเข้าเชียงใหม่ ออกจากกรุงเทพตีห้าถึงเชียงใหม่สามทุ่ม ถ้าโชคดีนะ โชคร้ายกว่าจะถึงก็ ดึกดื่นเที่ยงคืน จากกรุงเทพพอไปถึงนครสวรรค์ ก็ต้องเปลี่ยนรถคันใหม่ เอารถคันที่เรี่ยวแรงดีพละกำลังดี เอาไว้ขึ้นเขาเปลี่ยนรถคันใหม่ย้ายที่นั่ง เบาะที่นั่งก็เป็นแบบแถวละสาม ถ้าช่วงไหนคนที่เยอะก็คนนั่งริมหน้าต่างยกก้นหน่อยชักเบาะมาเลื่อนๆมาให้มีคนนั่งตรงกลางทางเดินอีกไอ้คนนั่งริมไม่มีเบาะนั่งแล้วลงไปนั่งกับพื้น หน้าต่างก็ยกขึ้นมาเป็นสองชั้นชั้นหนึ่งเป็นกระจกอีกชั้นหนึ่งเป็นไม้ซี่ๆแล้วแต่ถ้าฝนตกก็เอากระจกขึ้น นะ ถ้าฝนไม่ตกก็ยกไอ้ชั้นไม้ซี่ๆเพื่อให้ลมโกรกเข้ามามั่งพอไปถึงเถินนี่เตรียมอ้วกได้รถขึ้นเขาวกวนไปมามอลูกเสือวกวนไปมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเมารถอ้วกพรวดพรวด เดินทางโดยรถยนต์ ระหกระเหิน ระเบิดระเบ้อ ปีสองพันห้าร้อย สิบเอ็ด ค่าโดยสารรถแบบเนี้ยไปเชียงใหม่เนี่ย หกสิบบาท เจ็ดสิบบาทประมาณนั้น แพงมาก มีแวะพักให้กินข้าวด้วย กินข้าวโคกสำโรงกินข้าวที่เถิน ผมเองเดินทางงั้น อีกพวกหนึ่งเดินทางโดยรถไฟขึ้นรถไฟที่หัวลำโพง ปูนก็จึกชักชักจึกชักจึกชักจึกชัก ไปรถธรรมดาก็เป็นรถจักรไอ้น้ำเติมฟืนไปเลยตูนจุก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  พอออกจาก บ้านปินเด่นชัยคือพอออกจากศิลาอาสน์แล้วจอดศิลาอาสน์เป็นชั่วโมง เพื่อเติมฟืนเติมน้ำ ออกจากศิลาอาสน์ไปแล้วทีเนี้ย จะขึ้นเด่นชัยขึ้นเขาละ พอจะขึ้นเขารถไฟต้องชักหวูดปุ๊บ โอ้เขม่าสิลอยเข้ามาเขม่า เร่งเครื่องเนี่ยปูนจุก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 เขม่าปลิวเข้ามาใครที่นั่งหันหน้าไปทางหน้ารถไฟที่หน้าดำต้องชักหน้าต่างขึ้นมาปิดไว้ ออกจากกรุงเทพสมัยก่อนบ่ายสามโมงประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดไปถึงเชียงใหม่ก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกาแปดนาฬิกา พูดถึงรถด่วนนะไม่พูดถึงรถธรรมดานะมีรถธรรมดารถเร็วรถด่วน ดังนั้นการไปเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่สมัยก่อนเป็นเรื่องยุ่งยากลำบาก ฉะนั้นเด็ก ต่างจังหวัดเวลาเข้ามาเรียนหนังสือกรุงเทพก็ลำบากพอกับการเดินทางไปท่องเที่ยวนี่แหละ บ้านผมว่าอยู่ใกล้กรุงเทพหน่อยก็ยังบ้านนอกบ้านนอก ลงเรือจากบ้าน เรือเขียวเอยแดงเอยเนี่ย ไปเขื่อนเจ้าพระยาจากเขื่อนเจ้าพระยานั่งรถ พ่อพอมีตังค์มั่งเหมา เหมา มาเองไม่รับคนอื่นไม่งั้นรถสมัยก่อนรถเก๋งรถแท็กซี่เนี่ยเขารับคนอื่นด้วยนะแท็กซี่แต่ว่าเขารับคนอื่นด้วย รถดีโซโต้ รถเชฟอิมพาล่า รถอะไรอ่ะพวกเนี้ย คนขับขับข้างหน้านั่งสองคนสามคนข้างหลังนั่งสี่คนห้าคนเอียดไปหมด เอาเด็กนั่งตักด้วยเด็กนั่งตักด้วย พ่อผมพอมีตังค์มั่งขี้เกียจไปเบียดเสียดคนอื่นก็เหมารถ ขึ้นเรือที่เขื่อนเจ้าพระยาเสร็จเหมารถถ้าจะมาต่อรถยนต์ก็เหมารถไปแค่ตัวจังหวัดชัยนาท แล้วก็นั่งรถโดยสาร สายอุทัยกรุงเทพบ้างอุทัยธานี สายตากกรุงเทพบ้างสายนครสวรรค์กำแพงเพชรอะไรแล้วแต่เขาเข้ามาแวะจะมีเวลารถเข้าอยู่ ถ้าช่วงเปิดเทอมอย่างนี้รถแน่นเกือบทุกวันน่ะ เพราะเศรษฐีบ้านนอกส่งลูกเข้ามาเรียนกรุงเทพเป็นหมด รถก็จะแน่นเลย สมัยก่อนมีฉลอมมีกระเป๋าเสื้อผ้าไว้บนหลังคารถ ไม่ได้ไว้ใต้ท้องเหมือนปัจจุบัน เอาถ้าวันไหนไม่อยากมารถยนต์ก็นู่นเหมารถให้ไปส่งที่ตาคลีสถานีรถไฟบ้านตาคลี รอรถเร็วเด่นชัยรถ ด่วนเชียงใหม่อะไรพวกนี้เข้ามา ขึ้นรถไฟที่ตาคลีประมาณสักเที่ยงมาถึงเทพก็ห้าโมงเย็นหกห้าโมงเย็นประมาณนั้น เดินทางระหกระเหิน แต่พ่อแม่อยากให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนก็ส่งเข้ามาเรียนกรุงเทพ ไอ้คำว่าอยากให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยมันเป็นมันเป็นความหวังของคนเป็นพ่อแม่ที่อยู่บ้านนอกคนกรุงเทพก็คงคิดเหมือนกันผมไม่ทราบเพราะผมไม่ใช่คนกรุงเทพ แต่คนบ้านนอกเกือบทุกคนแหละ ลูกเอ้ยเรียนหนังสือสูงๆนะลูก โตขึ้นมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคน โตขึ้นมาจะได้ไม่ลำบากอย่างพ่อแม่ ก็ถูกฝังหัวกันมาอย่างนั้นว่าถ้าเรียนหนังสือได้เก่งๆสอบเข้าทำงานราชการได้จะได้เป็นเจ้าคนนายคน บ้างก็ฝันอยากให้ลูกเป็นนายร้อยห้อยกระบี่ เรียนโรงเรียนเตรียมทหารเข้าในร้อยไม่ได้เอาโรงเรียนในสิบก็ยังดี เพราะถือว่ารับราชการน่ะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน คือเขาบอกหลวงเลี้ยงจนวันตายไงคือจนเกษียณก็ยังได้เงินบำเหน็จบำนาญเขาบอก หลวงเลี้ยงจนวันตาย คนเป็นข้าราชการสมัยก่อนจึงมักจะ ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ส่วนมากนะ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ว่า ตัวเองเป็นข้าราชการ และพอเป็นชั้นผู้ใหญ่ขึ้นมาก็ต้อง ถวายสัตย์ปฏิญาณดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา พูดง่ายๆคือสาบานตัว ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าจะปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการที่ดี บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน บอกซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน คนที่เป็นข้าราชการในยุคนั้นก็จึงโอ้โห เขาบอกข้าราชการยากจน ตอกต่อย ก็ดูท่าจะจริง แต่มีเกียรติ นานๆจะเห็นข้าราชการสมัยก่อนร่ำรวยสักทีหนึ่ง ยกเว้นที่เป็นอยู่ในคณะปฏิวัติอะไรต่ออะไรระดับใหญ่ๆนะ ไม่มากนัก ที่จะเห็นข้าราชการสมัยก่อนร่ำรวย ข้าราชการสมัยนี้ฐานะไม่ค่อยไม่ค่อยเลวเกลนะเหตุที่ไม่ค่อยเลวเกลเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยบางคนเป็นลูกพ่อค้าเป็นลูกคนรวยแล้ว แต่เข้าไปรับราชการไม่ได้หวังเงินเดือนจากราชการแต่หวังว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์เพราะว่าตัวเองมีฐานะแล้ว ก็ไม่ได้เรื่องผิดอะไรนะครับ ไม่ได้เรื่องผิดอะไร ก็ เด็กสมัยก่อนกว่าจะหาที่เรียนได้คุณเอ๋ยอยู่บ้านนอก เรียนชั้นประถมก็วิ่งกันวิ่งตีนเปล่าจนตีนพองโรงเรียนมันไกลบ้านเหลือเกิน โรงเรียนวัดที่มีก็ สอนกันไปกออากะกออากาขออาคาขออาขาป้ากาปูกู้อีจู้ป้าดูปูปูทำนา เด็กชายมานะเด็กหญิงเรนู เมืองไทยใหญ่อุดมมาดินดีสมเป็นนาสวนก็ท่องกันไปเปล่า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 ห้องเรียนก็หลังคาโวเวฝนตกทิ้งกอดกันตัวกลม ฝาผนังห้องก็ไม่มีชั้นปหนึ่งท่องเสียงดังเสียงไปรบกวนชั้นปสอง